ถ้าไม่ผ่านจริงๆ เดี๋ยวคงจะต้องไปจัดการอัพเซลฟเนียนให้มีพลังรวมสูงกว่านี้
何か
ให้ถึงระดับ 4,000 กว่าแล้วค่อยมาลุยนะ เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งจี้ จะดูว่าอันนี้คือ ลูน่าพลังเท่าไหร่ 4,600 ลูน่า 4,600
ご指示ください。
โอ้จะไหวไหมเนี่ย 4,600 กับ 2,900 ไม่สมควรแล้วนะครับ ไม่สมควร ไม่สมควร
はい。
อันนี้ 3,800นี่ล่ะ
こっちだよ。
4,400 4,400 ก็ยังเป็นรองอยู่นะเนี่ย 3,600 3,600 โอ้ของเราเป็นรองหมดเลย แคลิโคไลตัวเดียวเนี่ย เราก็จะเล่นยากแล้วนะครับ เล่นยาก ต้องลองแล้วแหละ ไม่มีทางเลือกแล้ว
ご指示ください。
เอาเซลฟาเนียลเนี่ยลุยเลย อยู่ข้างหน้าก่อนเลย เซลฟาเนียลจะใช้อะไรได้ ใช้อันนี้ได้ไหม ลองดู
私が片付けましょう。
เนี่ยยังเก็บลิโคไลไม่หมดนะครับ
どうかしましたか？
ต้องเอาเฟรย่าตามไป เอาเฟรย่าตามไป โอเค โอเค แผนหนึ่งสำเร็จนะครับ
行くよ。
แผนที่หนึ่งสำเร็จไปหนึ่งตัวแล้ว แผนที่เหลือเนี่ย เราจะทำยังไง ต้องเอาตัวละครเราเนี่ยไปเกาะกลุ่ม
ご命令を。はい。
เอาไปเกาะกลุ่มไว้
もう私の番？
เพื่อยังไงไว้ได้ช่วยเหลือกัน
ご命令を。
เฮ้ยแต่เฟย่าเราเนี่ยพลัง ฮิวได้ไหม ไม่ถึง ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงเฟย่าเหรอ อันนี้ ฮิวเฟย่าหน่อย
人、思考、
ปั๊บ เอาละ
そして。
เอาละ เฟย่าเราเป็นการ์ดได้ด้วยนะครับ เฟย่าเราอยู่ใน
足引っ張る。
มีความสามารถในด้านของการเป็นการ์ด เพราะว่า เขาเป็นทัพหอกใช่ไหมครับ
私の剣技見せてあげる。
เขาจะโดนไปปกป้องเพื่อนที่อยู่ใกล้ เฮ้ยได้ตายเลย แย่เลย แย่เลย การ์ดไม่ได้เลย เพราะโดนมึนงงเข้าไป เฟย่างง เลยไม่ได้มาช่วย เซลฟาเนียน เอาแล้ว โดนลุยแล้ว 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 เอ้ย ลุยแล้ว ลุยแล้ว เล่นเรายับซะแล้ว เอาละ ยังพอมีเวลาหายใจ แต่ว่าเฟรย่าเนี่ย ดัน มึนงงซะงั้น อันนี้
もう私の番？
เทียริส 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 เทียริสไป มาอยู่ตรงนี้ เธอฮิวให้ เซลฟาเนียลหน่อยได้ไหมอ่ะ ฮิวให้เซลฟาเนียลหน่อย
何かお手伝いできることありますか？
เอาละฮิวเซลฟาเนียลเสร็จปั๊บ
こっちだよ。
อันนี้คริส
はい。
โซเฟีย โหดูแล้วแต่ไม่ไหวทั้งนั้นเลย
何かお手伝いできることありますか？
เซลฟาเนียล ต้องจัดการ ตัวนี้แล้วล่ะ อ่ะ ลุยเลย โอเค แผน2เอาละ
こっちだよ。
แผนที่2ได้ทำยังไงจะปลดมึนงงให้เฟย่าได้เนี่ย จะปลดมึนงงให้เฟย่ายังไงเอ่ย ฮิวกลุ่มเหรอ ถึงไหมล่ะ ฮิวกลุ่มไม่ถึง ถ้ามาอันนี้ฮิวกลุ่ม ไม่สามารถฮิวเฟย่าได้ เดี๋ยว อันนี้ ก็ไม่ถึงเฟย่าอยู่ดี เอาถ้าเป็นตัวนี้
いくよ。
ฮิวกลุ่มได้ไหม ฮิวกลุ่มไม่ได้ถ้างั้นเธอจัดการทัพม้าไปก่อนเลย นี่ จัดการทัพม้าไปก่อนเลยซอนย่า
小手先の技なんですけどね。
เอาละเก็บซอนย่าไปก่อนเลยแผนที่3เอาละแผนต่อไปเราจะปลดล็อกมึนงงให้เฟย่าเนี่ย ทำไงดีอ่ะ อันนี้ได้ไหมอ่ะฮิวให้เฟย่าได้แต่ไม่แน่ใจว่าจะปลดล็อกมึนงงได้เปล่าอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ผู้ภาวนาฟื้นฟู HP หลายหน่วยในรัศมี ฟื้นฟู HP เท่ากับ INT ของผู้ไล่4เท่าและหลังเคลื่อนที่สิ้นสุดลง ฟื้นฟู HP อีก20ต่อเนื่อง 20% ต่อเนื่องอีก2 turn เอาละ นี่ฟื้นฟูกลุ่มเลยนะ น่าจะได้นะ ลองดูสิ โอเคไหมอ่ะ โอเคอยู่นะอ่ะจัดการเลย
これが私の信じる心です。
ปั๊บ โอเค
どうかしましたか？
แผนที่4สำเร็จนะครับ ใครเนี่ยเธอเก่งจังเลยฟื้นฟูได้ทีเดียวเลยเลียน่านะครับเลียน่าต้องจำเธอไว้เนี่ยใช้ได้เลยเธอนี่ ต่อไปเอา เฟรย่าจัดการ นี่เลยทับม้าเลยเธอ เรียบร้อยแผน4สำเร็จแผนที่5สำเร็จ ต่อไป แผนต่อไปก็คือ อะไรเอ่ย อันนี้ฮิวกลุ่มใช่ไหมเนี่ย เกิดใหม่เริ่มใช้งานฟื้นฟู HP 10% แก่หน่วยเพื่อนหลังการต่อสู้แต่ละรอบต่อเนื่อง2 turn ต่อเนื่อง2 turn อ๋อฟื้นฟูแค่ 10% ต่อเนื่อง2 turn ไหวไหมอะ ไหวไหมไหวไหม หรือจะใช้ skill ลุก โจมตีศัตรูเดียว 1.5 เท่า ทำ damage เพิ่มใส่ปีศาจ4 เท่าของเอ็นผู้ไล่น่าจะได้อยู่นะ ถึงไหมอ่ะไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงถ้าอย่างนั้นต้องใช้ตัวนี้ ถึงไหมอ่ะ โอเคอยู่นะ อ่ะโอเคถ้างั้นใช้อันนี้
あら、気づかないうちに。ごめんなさいね。
ได้ทั้งกลุ่มไหมเนี่ย เอาละเฟย่าทำหน้าที่เป็นการ์ดแล้ว
私。
นี่เฟย่าทำที่เป็นการ์ดแล้ว ไม่สนใจเชอรี่แล้ว เฟย่าเป็นการ์ดอีกรอบนึง ปั๊บได้ผลได้ผล ได้ผลนะครับเฟย่าเอาละ
何かお手伝いできることありますか？
ทีนี้ แองเจลิน่า ต้องไปลุยกับแองเจลิน่า 4,000 กว่า คงจะต้องเอาทีม
はい。
เอานี่ดีกว่า
まあ。
เอาถ้าพอกไปลุยแองเจลิน่าหนึ่งรอบก่อน เอาละลดพลังของแองเจลิน่าเสร็จเรียบร้อย เอา เซลฟาเนียล อันนี้อะไรเอ่ย ทำลายล้างเพิ่ม crit 1.5 เท่า 0.3 เท่าของ damage ให้กับศัตรูรอบๆ1 buff มีผลอย่างน้อยอันนี้ดีกว่า โจมตีเดียว 1.5 เท่าได้โบนัสเมื่อเราสู้กับปีศาจลบ2 buff จากเป้าหมาย เฮ้ยมันไม่ใช่ปีศาจแต่ว่าเอานี่ดีกว่า นี่
大掃除の時間。
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
こっちだよ。
อีกนิดเดียว เฮ้อเกือบเลยเกือบเลย เอาละ ทีนี้ก็เอา
そうだ。
ถอยหลังไปเลย จัดการเลยนี่จัดการเชอรี่เอ้ยไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้นี่อันนี้ไม่ใช่สายบุกนี่นะ ที่จริงอันนี้น่าจะได้นะเนี่ย กลับไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้เอาตัวนี้
はい。
โซเฟียถอยมาหน่อยนึง ลุยเลย
あら、
ลุยเลย
気づか
อัดเชอรี่เลยเอาละ
ごめんなさいね。
ต้องช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
いくよ。
ช่วยกันหน่อย วันนี้ไม่ได้อีก ไม่ได้อันนี้ล่ะ
そうだ。
อันนี้ไม่ได้เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วเนาะ เอาตัวนี้
はい。
เลียนา โอ้เลียนาก็ไม่ใช่สายบุก เลียนาก็ไม่ใช่สายบุกใช่ไหม เลียนาเป็นสายฮิวเหรอ เอาละฮิวมา
これが私の信じる心です。
ฮิวเฟย่าไว้
いくよ。
เอ้ย ไหวไหมเนี่ย ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจรอก่อน
もう私の番？
ไหวไหมล่ะไหวไหม ไม่ได้เหรอ ไหวไหมอ่ะ 3,600 เหลืออีก 2,000 อ่ะลองดู เอาละ โอเคอยู่นะ เอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่
私の剣技
เอาละ
見せてあげる。私の剣技見せてあげる。
แองเจลิน่าโอ้โห เอ้ย ไม่น่าเลย เฟย่าไปกาดแทน ก็เลย
ご指示ください。
อุตส่าห์จะให้แองเจลิน่าเซฟเนียจัดการแองเจลิน่าเลยไม่สำเร็จ เอาละไม่สำเร็จใช่ไหม นี่เหลืออีก2นี่ใครเนี่ย อันนี้ลาน่า
ご指示ください。
เอา ก็เลยไม่ได้เลย เฮ้ย
もう。
เอ้ยจัดการก่อนเลย จัดการนี่ก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าอันเมด้านี่ สามารถเติมพลังได้อุ๊ยไม่ลงอีกไม่ลงไม่ลงไม่ลง
くよ。はい。
ไม่ลงจะเติมยังไง ปฏิบัติการอีกครั้ง ฟื้นฟู เอ้ยได้แค่ตัวเดียวเหรอ
これが私の信じる心です。
เอาละ
何かお手伝いできることありますか？
ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว ได้หนึ่งแล้ว เอาเก็บตัวนี้ก่อนเลย เก็บลาหน้าก่อนนะครับ
油断しました。
เอาละ
すみません。いくよ。
ยากอยู่เหมือนกันนะครับยากอยู่เหมือนกันเนาะ เอาละ จัดการเลยช่วยกันลุย เก็บเชอรี่ให้ได้เอาละเก็บได้แล้ว
運を
เหลืออีกหนึ่งเดียว
使い切っちゃったみたい。
เหลืออีกหนึ่งเดียวยากอยู่นะครับ ก็ต้องวางแผนกัน หน้าดูเลย เอาละ ใช้ skill ไม่ได้ก็ต้องเล่นลูกนี้เอ้ยเกือบไปเลย ไปเล่นกับนาม ไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงมาดูอันนี้เลยได้ไหมโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ skill ใช้หมดแล้ว รอ
やる気てきたわ。
เอ้ย ดีว่านามาเล่นเฟย่านะ
ご指示ください。
จัดเลย แองเจลิน่า
片付けましょ
ตูม ทำลายล้าง
う。もう。
เอา
はい。
เติมหน่อย ฮิวให้เฟย่าหน่อย
そう、思考、そして、もう。
เฮ้ย ได้หน่อยเดียวเองเหรอ อ้าว แล้วทำไมกลายเป็นเฟย่าเดินไม่ได้เลยคราวนี้
もう。はい。
เอาแล้ว เอาแล้ว
いくよ。
เอาแล้ว ไม่ได้
はい。
เอาแล้วนะครับ เอาแล้ว ทำอะไรไม่ได้ อ้าว เล่นกันตรงๆเลยละ เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
え、もう私の番？
อีกนิดเดียว อ้าว ลองฮิวกลุ่มนี้ได้ไหม
まだ終わらないよ。
ตูม โอ้โห โอเค
どうかしましたか？
โอเค โอเค
こっちだよ。いくよ。
อะไรได้อีกเนี่ย อะไรได้อีก อะไรได้อีก ใช้อะไรได้อีก เฮ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง เฮ้ย ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง ไม่ถึง อ่ะ ไม่ถึงก็รอ
もう。
อ่ะ รอก่อนเลย เอาละ เหลือนามตัวเดียวนะ เหลือนามตัวละครเดียว นามมาจัดเฟย่า
様になってないわね。
เฮ้ย เฮ้ย เอาละครับ
ご指示ください。
เซฟเนียลอัดน้ำเลย
大掃除の時間。
ปั๊บ สำเร็จนะครับ พลาดไปอันเดียวเองที่เราอุตส่าห์ล็อก แองเจลิน่า ไว้ให้เซฟเนียล ปรากฏว่า โดนเฟย่าโดดเข้ามาขวาง แล้วเฟย่าก็เลยเป็นผู้จัดการ แองเจลิน่าไป ก็เลยพลาดไปหนึ่งรายการ โอเค ก็ถือว่า ต้องวางแผนให้ดีนะครับ ต้องวางแผนให้ดีนี่เป็น guideline ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับ ว่าประมาณนี้เลยต้องใช้ manual แล้วก็วางแผนให้ดีทำไงเอาเซฟเนียลเนี่ยไปจัดการแองเจลิน่าให้ได้ เพื่อให้ผ่านตรงนี้เป็น Perfect นะครับ เป็น Perfect เราจะได้รางวัล 2 ชิ้น ก็โอเคครับสำหรับ เรื่องราวของการพัฒนาศักยภาพฮีโร่ระดับ Fusion Power Angelina นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ